คือวันนี้เนี่ยผมจะให้แนวทางเพื่อไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนเพราะว่า ช่วงนี้ผมจะได้ไลฟ์สดตอนกลางเว้นนะครับตอนกลางคืนจะไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเพราะว่า คือผมเตรียมสถานที่เตรียมของสำหรับไปงานนวราตรีนะครับแล้วก็เตรียมสถานที่แล้วก็เตรียมของสำหรับไปเอ่อทำโรงทาน วันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ช่วงนี้ก็เลยสิบได้ไลฟ์สดตอนกลางคืนก็เลยสิได้ไลฟ์สดตอนกลางเว้นแทนนะครับมื้อนี้ก็เลยสิมาให้แนวทาง ก่อน หรือว่าเร็วไป จะลืมหรือเปล่า คือ บางทีก็อยากจะให้เลยนะครับอยากจะให้เลยอยากจะให้แนวทางไปเลยเพราะว่าจะได้หาซื้อลอตเตอรี่กันนะครับสำหรับ งวดวันที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบหกแต่กลัวอย่างเดียวมันมันเพิ่งวันที่ยี่สิบแปดผมก็เลยกลัวว่าทุกคนจะลืม ก็เลยกลัวว่าทุกคนจะลืมกัน นะครับ สำหรับงวดเมื่อกี้ใครที่ไม่ถูกใครที่ไม่ชอบนะครับใครที่ไม่ชอบเลขทูปนะครับเลขทูปอาจารย์หกสี่สี่เลขทูปมัน มันบ่ค่อยคักอาจารย์บ่มัก ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร งวดนี้วันที่หนึ่ง เราว่ากันใหม่ใครไม่ชอบเลขความฝันผมซีซีอาจารย์บ่มัก บ่เป็นหยัง
มันบอกค่อยออก
มันบ่ค่อยออกเนาะสี่สี่มันไม่เคยออกมันไม่เคยออกมานานมากแล้วนะเท่าที่ผมจำความได้เนี่ย ปีนี้ยังบ่เคยออกละมาแม่นบ่ ปีนี้ยังบ่เคยออกแม่นบ่ ซีซีเนี่ยนะ ก็เลยมา
เอาใหม่
หลายๆคนบ่มักนะครับหลายๆคนบ่มักบ่มักก็บ่เป็นอย่างเดียว งวดหน้าเอาใหม่ นะครับ แต่ว่า เว่าพื้นหน่อยนึงเรื่องเรื่องจุดธูปปู่องค์ดำนะครับเรื่องจุดธูปหน้าปู่องค์ดำทุกคนผมขนลุกมากเลยนะเพราะว่าวันวันที่สิบ วันที่สิบสี่ที่ผ่านมาที่ผมจุดนั่นน่ะทุกคน ผมก็จมใส่หน้าปู่เลยนะผมก็บ่นใส่หน้าปู่เลยว่าโอ๊ยปู่เอ้ยกระตาสางปู่มาจุดธูปขอเลขปู่นี่บ่เคยถือจักเถื่อปู่บ่เคยให้อันเลขถือจักเถื่อก็แต่ผมจุดธูปมานี่ให้แต่ผู้อื่นผมว่าสิล่ะ มาผมมาขอจุดธูปบ่ให้ บ่ให้ถือจักเถื่อ งวดนี้ขอในเด้อปู่เด้อว่าซั่น ทุกคน ปู่ให้สามตัวตรงหกสี่สี่ แต่ว่าอันเนี้ยต้องพูดตามตรงว่าบางคนเห็นเลขหกเป็นเลขห้าบางคนเห็นเลขสี่เป็นเลขหนึ่ง แต่เลขที่แท้จริงของมันคือเลขหกเลขสี่เลขสี่
ไม่ดูไลฟ์สด ไม่ ไม่ได้ดูไลฟ์สดต่อเนื่อง
ต้องดูไลฟ์สดให้มันต่อเนื่อง ก็เลยว่า งวดนี้ เพื่อสิให้งวดเดียวบ่หรือเพิ่นสิอัน งวดเป็นงวดหรือเพิ่นสิให้อีกหรือยังไงเราจุดจุดอีกไหมธูปปู่ เอ่อจะไหว้ปู่รอบนี้ไหว้ออนไลน์นะครับไหว้ออนไลน์คือวันที่ยี่สิบเก้า วันนี้ยี่สิบเก้า สิจุดบอ จะจะให้จุดอีกไหม จริงจะเห็นเป็นสี่หนึ่งห้าปวน เห็นบอ ไก่ไปติด หกสี่สี่นะครับ แต่ก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ก็ไม่ว่ากันผมก็ไม่ได้เขียนให้ด้วย จังว่าแล้วเนาะพี่น้อง ตามไปตามมันบางที่เห็นเลขหกบางคนเห็นแว็บแรกเนี่ยเห็นเลขหกเป็นเลขห้า นะครับเห็นเลขหกเป็นเลขห้าเพราะว่าตรงขีดตรงกลางเนี่ย มันไม่ชัดขีดตรงกลางขอด มันบ่มันบ่ชัดแต่ว่า มันคือเลขหก
แต่ว่าจริงๆก็ต้องจัดนะเพราะมันตรงกันไหนอะ
หกสี่สี่แล้วมันมาถือความฝันข่อยอีกไปที่นี่
มันต้องจัด
แต่เมื่อคืนก็ฝันนะทุกคน แต่ว่าขอยังไม่เล่าความฝันเมื่อคืนขอยังไม่เล่า เนี่ยเห็นว่า ไม่ไงกันระยะนี่เห็นเป็นเลขสี่อยู่ แต่ว่าเห็นเลขหกเป็นเลขห้า เมื่อมีไงเมื่อกี้นี่เห็น เห็นเป็นเลขหนึ่ง นี่สินะ เห็นไหมส่วนใหญ่คนเห็นเป็นเลขห้า คืองวดนี้เนี่ย นะครับ งวดนี้ หวยออกวันที่หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับอันดับอันดับแรกก่อนที่ผมจะให้แนวทางนะครับก่อนที่ผมจะให้แนวทางในวันนี้ ค่ะอาจารย์เพื่อนมองไปเลขห้าแต่เราเห็นเป็นเลขหกแต่ตัวกลางไม่แน่ใจ อืม
แต่แต่แล้วจะบอกพูดเหมือนกันเลย
คือทุกคนผม งวดนี้เนี่ย บอกคำเก่า ต้องตามเลขตัวหนึ่งอันนี้เลขตัวนี้เนี่ยผมจะไม่ได้บอก อ่ะบอกเลยก็ได้ ผมจะให้เลขสองตัวนะครับสองสองสองคู่เลข งวดนี้ เลขตัวแรกที่ทุกคนจะต้อง มีติดไว้หนึ่งใบ คือผมพูดอยู่ตลอดเสมอมาในงวดเมื่อกี้ก็พูด ที่ต้องตามคือเลขพญานาคนะครับที่ต้องตามคือเลขพญานาคสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด
ตรวจไปตรวจมาไปถูก
ผมตรวจไปตรวจมา
คือเลขฝัน สี่ศูนย์ สี่สี่
ถูกเลขสามตัวหน้าอีกทุกคนคือถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัวสิบหกใบแล้วก็ถูกสามตัวหน้าอีกใบหนึ่ง สำหรับผมดิของผม ก็ วันนี้จะให้ทั้งหมดสองตัวนะครับวันนี้จะให้ทั้งหมดสองตัวผมบอกคิดว่าคนจะมาเบิ่งเป็นพันพี่น้องปกติคนจะมาเบิ่งร้อยสองร้อย ผมก็เลยบริไลสดในคอมมันก็เลยสิเขียนใน iPad บ่ได้ก็เลยสิเขียนในกระดาษเอา นะครับ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ตัวที่ต้องตามเลยหนึ่งใบ อย่างน้อยก็คือหนึ่งห้า ก็คือหนึ่งห้า เป็นอย่างต้องตามหนึ่งห้าคือผมบอกเลย สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด มันเป็นแบบนี้ต่อ ทุกปีมาสองปีแล้วในช่วงพรรษา นะครับงวดที่แล้วผมก็ให้ตามงวดนี้ก็ต้องตามต่อนะครับเสร็จงวดนี้แล้วไม่ต้องตาม เสร็จงวดนี้แล้วบ่ต้องตาม เสร็จงวดนี้แล้วบ่ต้องตาม นะครับ คือตัวแรกเนี่ยคือตัวนี้ หนึ่งหา ตัวแรก เอา ยังบอกให้แคปมาคือพากันพิมพ์มาว่าสัน หิวเข่าคือกันจ้าว่าสันอ้าวแคป